ใส่ใหญ่ทีนี่
จ้า ตัดชุดใหม่มา จากร้านครูบี้ค่ะร้านกีฬา มื้อนี้ก็มาแบบในลุคใหม่ค่ะพี่น้อง
ร้านคู่พี่
ก็ จ้าร้านครูบี้ค่ะ ก็ได้แบบมาก็เอามาให้ครูตัดให้
โอ้งามพี่น้องงาม นางเอกสุ สายใย
มักใส่แนวนี้
คือบ่ใส่ไปตั้งแต่ยุ่งเทพพูน่ชุดนี้สิแม่
ไม เขาเพิ่งตัดมาเสร็จ
อัน เพิ่งตัดเสร็จจ้า
โอ้พี่เพิ่งว่าจากโต๊ะจีนไงเขาก็
กันแล้ว
โอ้หมายถึงว่ากีฬาโต๊ะจีน
โอ้พี่โต๊ะจีน โต๊ะจีนแมน
อ๋อกีฬาไม่ได้เกี่ยวกับเสื้อผ้าแล้วตอนนี้เขาไปหานักอดีทางด้าน
ไม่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  โต๊ะจีน
โต๊ะจีน
ใช่ค่ะ
อ๋อเพิ่งรู้ครูพี่เพชรบ้านแพงนี่นะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้ตอนนี้เขาแก
โต๊ะจีนโต๊ะจีน
โต๊ะจีนแต่ว่า
กีฬาโต๊ะจีนนั่นแหละค่ะ
คือว่างจากทำโต๊ะจีนก็จะมางานอดิเรกก็คือ
แมนมาตัดชุด
ตัดชุดเช่าชุดไอ้ร้านอะไรเขาไม่ได้ยินเขาว่าเขาทุบทิ้งแล้วไม่ใช่เหรอร้าน
ฮะ
เขาทุบทิ้งแล้วไม่ใช่เหรอ
ยังไม่ทุบยังไม่ทุบ
โอ้ยังไม่ทุบ
กำลังจะทุบ
โอ้แต่ว่าคือมาเอาดีทางด้านโต๊ะจีน
โต๊ะจีนกีฬาโต๊ะจีน้
โอ อ๋อกีฬาโต๊ะจีน
เปลี่ยนบ่ค่ะ
นี่ลุคนี้แล้วมันโอ้โห
เหลืออีกชุดหนึ่งเนาะ
มันมีอีกชุดหนึ่งสีเงินคือกันค่ะประมาณ
เหลือชุดหนึ่ง
ไม่ตั้งแต่รู้กันมา
คล้ายๆกัน
ชุดนี้ไหม
มี ชุดนี้ ไม่ทุกครั้งทุกวันก็สวยอยู่แต่ว่ามันธรรมดา
แต่ชุดนี้คือมันแบบ
modern แต่เมื่อวานนี้วันก่อนอะไรหางดำๆแล้วก็ชุดขาวๆดอกๆไม้ๆเป็นดอกเป็นดอกแต่อันนี้จะดู
เออ นะ มากสวยมาก
ชุดปากอะไรมันเข้ากันหมดโทนนี้
พี่น้องก็สิได้เบิ่งแนวใหม่ๆเปลี่ยนไปเรื่อย
มันมีออร่ามันมีออร่าถ้าเป็นแบบนี้มันมีออร่า มันต้องแบบนี้ ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะรจนา
เออ
รจนาจนฮอดปิดฤดูกาลนะครับนั่งอีก
ค่ะ
รจนาฮอดฤดูปิดฤดูกาลแล้วก็เราก็จะค่อยอัพเรื่องมาแล้วก็จะมีผลงานเพลงใหม่ๆ
ค่ะ
คือกัน ก็จะปล่อยออกพี่น้องจังปวดรอลุ้นกันหลังจากที่ปล่อยไปแล้วก็คือเขาอุ่นบ่ถือว่าปล่อยไปเพื่อสั่งกระแสไปก่อนต่อยยับคะแนนเพลงไหนที่อาจจะยังไม่ใช่ห้องสะสมคะแนนไปเรื่อยสะสมคะแนน มันต้องมีสักวัน
ค่ะ
มันต้องมีเพลงคิดหาอยู่นี่ เราก็ทำบุญไปด้วยคุยกับแฟนคลับไปนั่สะสมแฟนคลับไปเล็กๆทีละน้อยพอได้แฟนคลับพอไปเจอเพลงแล้วเราก็จะดังแบบถาวร ยืนยังยืนยงยั่งยืนเพราะว่าคุณภาพเรามีแล้วเราเป็นศิลปินที่มีคุณภาพอยู่แล้วไม่ต้องกลัวมันเรื่อง มันเหลือแค่เพลงดีๆที่จะเดินแต่ในๆอะไรก็ช่าง เรามีงานทำละ เรามีเงิน เราได้งานทำมีเวทียืนแล้ว สีดังก็ดังอีกประกอบไปด้วยวาสนานะอีกเด้ มันก็คือวาสนาอีกแต่ว่ามาถึงวินาทีนี้ ขอชมต่อหน้าว่านี่ก็คือผมจะพูดตลอดว่าศิลปินคุณภาพ ขาดตัวใดผู้ใดขาดสามารถจะเป็นนักวอลเลย์ลิโบโลไหม
ค่ะ
ไปได้ทุกตำแหน่ง นี่คือคนเก่งอีกหนึ่งคน นะครับศิลปินบ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ได้หมดขอให้บอกสุสายใยได้ขอให้บอก
พิธีกรอะไรต่างๆได้หมดเลย
ได้หมดเลย
ก็สุ สายใยก็ฝาก FC ทุกคนด้วยนะคะ พี่น้องฝาก FC สาวน้อยทุกคน แล้วก็มี FC เก่าๆที่เพิ่นนำมาแต่พุ่นก็หลายแฮง
น่า
เพิ่นก็นำมาบ่ฮู้ว่าอยู่นี่แต่เพิ่นก็นำมาให้กำลังแรงใจแล้วก็ขอบคุณสำหรับบอสโจซอนุชแล้วก็แม่สุภาพนำเด้อ
ครับ แล้วก็เรื่องโซเชียล
ค่ะ
เรื่องโซเชียลสูก็ไลฟ์กับแฟนคลับ
อะไร
ต้องไล่เฟซให้กับแฟนคลับ ไปเรื่อยๆให้ได้เห็น แต่ว่าระวังในส่วนเรื่องคอมเมนต์เจอคอมเมนต์ลบๆสูไม่ต้องเก็บไว้ใส่ใจจงคอมเมนต์ลบๆไม่ต้องมาเก็บไว้ในใจ คนย่องคนชมมาเป็นหมื่นเป็นแสน ถึงจะดีขนาดไหนสุจะร้องดีเราอยู่ข้อแตก แต่มันก็ต้องมีเห็นบ่นักร้องแกมีโก เจมส์จตุรงค์เห็นบ่นุกธนดลก็ยังออกมาโพสต์อันนั้นอันนี้มาเมื่อวานนั้นมันทุกคนเลยบนโลกโซเชียลนี่ไง เพราะว่าตอนนี้มันหลายผู้ใดก็มีโทรศัพท์บัดนี้บางคนต้องเข้าใจ บางคนยังเป็นอวตาร user ปลอม
เอาตายก็มี
บางคนจักเป็นแบบนี้เขาไม่รู้ตัวตนเขาเราไม่รู้ตัวตนเขาเขาก็ไม่รู้ตัวตนเขาแต่มาคอมเมนต์ในทางลบๆคอมเมนต์พอถึงขนาดที่ว่าเขาค่ายนักกฎหมายเนี่ยแต่ว่าคือแบบกวนๆหรือรอให้เขาเสียประสาทฉะนั้นต้องอยู่ให้ได้ อยู่ให้เป็นสร้างพลังบวกกับเจ้าของ สร้างพลังบวกให้อยู่กับพลังบวก คนย่องเป็นหมื่นไหมคนตีแค่10คน100คนบ่เกิน100คนเอาหลักสิบแต่ทำไมเราต้องเอาคนที่มีอคติกับเรามาทำลายความฝันเราเอาคนที่คิดว่าดีกับเรามาคิดจนที่เราไม่สามารถทำงานใหญ่ได้ ไม่สามารถทำงานได้ฉะนั้นคือลุยสร้างพลังบวก เพราะว่าให้คิดว่าต้องฉันต้องเจอสักวันฉันต้องเจองวดที่แล้วเป็นอะไรก่อนงวดที่แล้วอ่ะเพราะว่าอะไรนางเอกรจนาอะไร
เขาว่า40แล้วว่าซั่น
ที่ทิพย์ยังเธอเท่าฉันช่วยบอกเขาไปละ
40แล้วบ่สมควรสิได้เป็น แต่บางคนก็ว่าบ่เด้อหน้าเพิ่นยัง20กว่าๆนึงว่าซั่น
เออ
เพิ่นว่าเล่นได้อยู่ดอกเพิ่นว่าอยู่ในความสามารถ
อยู่ความสามารถใช่เราสามารถเนาะความสามารถเป็นหลัก
แมน นั่นล่ะมัน Don't mind don't care don't worry ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดี
แต่จริง แต่จริง ๆ แล้วหนูยังไม่ถึง40ไงหนู
เออ เราเท่ากันเนาะพวกเธอเนาะ
แมนถูกถูก ไม่ don't mind don't care don't worry ทำหน้าที่ของ
ค่ะ
เราความสามารถเอาความสามารถตั้งเป็นหลักให้ดีที่สุด
แมน
เอ้ามาคือกันแท้
เอาที่เป็นห้าแล้วตัวนี้
ไม่คือกันแท้นี่
โอเคเฮงเฮงปังปังมีโอกาส
ชุดแดง ไอ้น้องซุย